ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HERO Spilord ของข้า Azzen'Ka ภูตทราย skill ติดตัวคัมภีร์วิชาติ หาก Azzen'Ka ติดสถานะ stun หรือ slow จะทำให้ศัตรูนั้นไม่กล้าเข้าใกล้เนื่องจากคำขู่ของเขา skill กดไลค์ Azzen'Ka จะกดไลค์เข้าฝั่งตรงข้ามจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นตกใจและกระโดดขึ้นฟ้า skill บอลทราย Azzen'Ka จะทำการขว้างลูกทรายออกไป ซึ่งทรายที่เขาควักออกมานั้นควักออกมาจากรู Ultimate skill ตกหลุมวงเล็บลัก แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีทราย Azzen'Ka จะทำการใช้หมัดปืนทรายยักษ์ใส่ศัตรูซึ่งจะผลักศัตรูไปข้างหลัง และศัตรูนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้
สำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเรามีการสมัครสมาชิกแล้วนะผมเริ่มต้น 50 บาทนะครับ